โอ้โอ มา มาลองเล่นกันเลย อะ <laughs> งงไหมพี่งงไหม โอ้พี่พี่ขอเวลาแป๊บนึงนะ ผมขอคราฟโล่ก่อนโล่หมดโล่หมด เอ้ยอุปกรณ์ไม่มีเทปกาว ผมขอหาเทปกาวหน่อยพี่ พี่ภูมิขอหาเทปกาวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่าผมนะผมหาเทปกาวอยู่รูทอยู่ ผมหาเทปกาวไม่เจออะ ไม่มีอ่ะ เทปกาวไหนวะ ไม่มี เทปกาวมันหายากจังเลย เจอแต่ชิ้นส่วนเหล็กอะ เทปกาวไม่มีว่างเปล่า ยาฆ่าแมลง ไม่ใช่ นี่ไง นี่ไงเจอละไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำไมเจอแต่เชือกถามพี่เชษดีกว่า เทปกาวพี่เชษมีไหม พี่เชษขอเทป ขออะไรนะ เทปกาวหน่อย ขอเทป เทปกาวหน่อยจะคราฟโล เทปกาว จะคราฟโล่ โล่พังตอนสู้เมื่อวานนี้ ครับผม อ้าวพี่ เอ้าพี่เชษไม่เอาเหรอ โอ้ขอบคุณมากครับ ขอคราฟสัก เดี๋ยวขอคราฟสักสาม สามอันละกัน ไม่ต้องมาเซลฟี่เลย อ่า ทิ้งอะไรดีเสียเวลา อ่ะครับแค่นี้พี่เชษฐ์อันนี้พี่ ผู้ซาอิดทิ้งไป แบบนั้น <laughs> เกิดปัญหา เกิดปัญหาของหมดระหว่างเล่น เป็นอะไรที่แย่มากเลย โอเคครับ ครบแล้ว ที่เหลือก็ อืม พี่เชษนี่ไง นี่ผมคืนพี่ ขอบคุณมากครับพี่ ไปต่อ เริ่มเลย เอ้า เดินทางต่อเถอะ <laughs> โดนลิปเอ้า พี่เอิร์ธไม่อยู่ไม่มันเลยว่ะ เหงาอ่ะพี่เอิร์ธไม่อยู่อ่ะ ไม่ออนละหนึ่งชั่วโมง หาอะไรนะ เอ้า ก็อยู่ในวงนี่หว่า เมื่อกี้อยู่ในวงนี่ เหมือนอยู่ในวงนะเมื่อกี้ อ๋อไม่น่าเลย เมื่อกี้พี่เชษเดฟฟอร์มโบสเหรอ ให้ผมช่วยไหม บอกแล้วอย่าทุบบ่อย ไม่เคยบอกด้วยซ้ำเลยว่าห้ามทุบบ่อย อันตรายมากเลย ไปวิ่งมั้ง พี่เบนซ์เหรอเขาน่าจะทำธุระส่วนตัว เอาไม่ใช่ ไม่ค่อยชอบตรงโฟกัสที่แบบว่ามันชอบไปโฟกัสตรงอะไรนะ จุดกระโดดอะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พี่เอิร์ธมาแล้ว พี่เอิร์ธหายไปแล้วเงียบเนาะ น่าจะว่า เอ้ยไม่ใช่ว่ายน้ำไป เห็นว่าชอบไปวิ่ง ฮะ frame rate frame rate ตกตอนโดนในพวกเนี้ย แล้วเวลากลางโลกมันก็นั่นแหละนะ frame rate น้อยมาก เอ้า เอาเข้ากองไฟ ไม่ ทำไมทำแบบนั้นนะ ครับ